ถ่ายรูปชุดนักเรียนตามนักท่องเที่ยวจีนครับผมคือช่วงนี้ที่เป็นเทรนด์มากๆเลยของคนจีนที่ชอบมาเที่ยวไทยอะก็คือการใส่ชุดนักเรียนไปถ่ายรูปคือเต้ก็เลยชวนเพื่อนๆมาใส่ชุดนักเรียนกันแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันครับและนี่ก็คือร้าน One Day ไทยครับเป็นร้านที่ให้เช่าชุดไม่ว่าจะเป็นชุดไทยชุดนักเรียนชุดต่างๆอะไรเงี้ยมีหมดเลยครับและนี่ก็คือชุดนักเรียนที่เต้เช่ากับเพื่อนกันมาครับตอนแรกๆใส่ออกมาก็เขินๆเลยแต่เพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนไปด้วยกันอ่ะเธอมันสนุกมากเลยไม่รู้เพราะว่าใส่ชุดนักเรียนด้วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรมันมันกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะที่เรามาเจอกันอ่ะไปเที่ยวตรงไหนอย่างเงี้ยมันสนุกมากไม่ว่าจะเป็นการเอาเรื่องสมัยเรียนกลับมาคุยกันหรือว่าการแบบเดินเล่นถ่ายรูปกันแล้วแซวกันอะไรแบบเนี้ย
อุ้ยดิวถ่ายรูปออกมาไม่ได้เหมือนนักเรียนเลยอ่ะ
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนอาจารย์ <laughs> อันนี้ไม่ไม่เหมือนอาจารย์แล้ว
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนมาสมัครงาน
แล้วสมัครงานแฟนซีด้วยนะไม่ใช่งานประจำด้วยอ่ะ
เฮ้ยเรากัดอย่างนี้กันเลยไม่โกรธเนาะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ลาเริงลงอีก
ไม่อันนี้เหมือนเหมือนไม่ได้เป็นนักเรียนหญิงก็อันนี้เหมือนยืมวิกเพื่อนมาใส่อะ อย่าบังกล้อง ก็อีนี่เนี่ย
อุ้ยนักเรียนคนนี้ก็แอบสักนะคะย้อมสีผมอันนี้คือผิดระเบียบทุกตรง
ภาวะผิวเปลือก
เปลือกแค่เปลือกแค่โคนเหลืออะไร โคนดำเลยนะคะ
เธอทุกอย่างมันสนุกไปหมดเลยอะเหมือนเราย้อนเวลากลับไปสมัยที่แบบว่าเฮ้ยเลิกเรียนแล้วเราออกมาถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้เลยว่าความสุขที่สุดในชีวิตจริงๆตอนนั้นคือสมัยตอนที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่เว้ยมันเป็นช่วงที่แบบมันสุดที่สุดมันสนุกที่สุดมันได้ทำอะไรเยอะที่สุดในชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็คือรูปถ่ายที่พวกเราถ่ายกันมานะครับเป็นยังไงล่ะสดใสสมมาสุดๆเป็นอีกวันที่ถ่ายรูปสนุกมากๆครับผมใครที่สนใจนะครับก็อยากแนะนำร้าน One Day ไทยนะครับผมอยู่แถวๆถนนสนามชัยนะครับผมติดกับ เอ็ม อาร์ ที เลยครับราคากำลังน่ารักเอามาใส่ยามวันๆกับเพื่อนก็สนุกไปอีกแบบนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้ววันนี้ผม itisTAE ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ